สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต พอดแคสต์ของแฟนลิเวอร์พูลพันธุ์แท้ที่พร้อมเสิร์ฟทุกข่าวร้อน ทุกดีลเด็ด ทุกดราม่าที่เกิดขึ้นกับหงส์แดงของเราแบบวันต่อวัน และวันนี้บอกเลยว่าไม่ฟังถือว่าพลาด เพราะเรากำลังอยู่ในช่วงดีลเดือดของตลาดนักเตะ ที่มีทั้งชื่อใหม่กำลังจะเข้า และชื่อเก่ากำลังจะไป
นรกแตกแล้วครับพี่น้อง ข่าวลือที่น่ากลัวที่สุดในศตวรรษกำลังจะเกิดขึ้น Trent Alexander-Arnold อาจจะย้ายกลับพรีเมียร์ลีก แต่ไม่ใช่กลับบ้านเรา ดันไปโผล่ที่ Manchester City
ด่วนที่สุดครับเด็กหงส์เก้าอี้ของอาร์เน่ สล็อตกำลังลุกเป็นไฟ เพื่อนซี้ปึ๊กของคุณชายชาบี้อลอนโซออกมาเปิดปากเองแล้วว่า ถึงเวลาเปลี่ยนแม่ทัพที่แอนฟิลด์
เขาไม่พอใจฟอร์มตัวเองทั้งที่เล่นโคตรดี โจโคออกปากชมฮูโก้เอกิติเก้ว่ามีจิตวิญญาณผู้ชนะที่น่ากลัวมาก
จบอันดับ สาม ของลีกเฟส ยิงไป หก เม็ด ชนะรวดเกือบทุกนัด แต่ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์บอกว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสแชมป์แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เรามาเริ่มกันเลยครับ
นรกแตกแล้วครับพี่น้อง ข่าวลือที่น่ากลัวที่สุดในศตวรรษกำลังจะเกิดขึ้น Trent Alexander-Arnold อาจจะย้ายกลับพรีเมียร์ลีก แต่ไม่ใช่กลับบ้านเรา ดันไปโผล่ที่ Manchester City ฟังไม่ผิดครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลาเตรียมฉกกล่องดวงใจเราไปบัญชาเกม มันเกิดขึ้นได้ยังไง ฟังด่วน นี่มันมีเรื่องให้ปวดหัวไม่เว้นวัน หลังจากเทรนต์ตัดสินใจทิ้งเราไปตามความฝันที่เรอัลมาดริดเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว สองพันยี่สิบห้า เราก็เจ็บปวดกันพอแล้วใช่ไหม แต่ดูเหมือนฝันหวานที่สเปนจะกลายเป็นฝันร้ายครับ ลงตัวจริงแค่ เจ็ด นัด เจ็บออดออดแอดแอด ฟอร์มหลุกลุ่ย จนมีข่าวว่าชุดขาวอาจจะเทเขาแล้ว ต้นตอข่าวนี้มาจาก Mick Brown อดีตหัวหน้าแมวมองของแมนยูที่สายข่าวแน่นปึก แกบอกกับ Football Insider ว่าแมนซิตี้ได้รับไฟเขียวให้จับตาสถานการณ์เทรนต์อย่างใกล้ชิด เพราะอะไร เพราะแบ็คขวาซิตี้ตอนนี้ยวบยาบมาก มาเตอุส นูเนส ริโก้ ลูอิส หรืออับดูโคดี คูซานอฟ เล่นได้แต่ไม่ใช่ของแท้ บราวน์วิเคราะห์ได้น่ากลัวมากครับ เขาบอกว่าสไตล์ของเทรนต์คือสิ่งที่เป๊ปทวินหา แบ็คขวาที่ขยับเข้ากลางได้ จ่ายบอลระดับโลก คุมจังหวะเกมได้ เหมือนที่เป๊ปเคยทำกับคิมมิช หรือลาม และในเมื่อเทรนต์กำลังไม่มีความสุขที่มาดริด นี่คือช่องว่างที่ซิตี้พร้อมจะเสียบ และอย่าลืมนะว่าซิตี้เพิ่งปาดหน้าเราคว้ามาร์เกฮีไปหมาดๆ พวกนี้เงินถึงและทำจริง ถามว่าโอกาสมีไหม ต้องยอมรับความจริงว่ามีครับ หนึ่ง. เทรนต์เพิ่ง ยี่สิบเจ็ด ปี เขาต้องการลงเล่น ไม่ใช่ไปนั่งตบยุงที่เบอร์นาเบล สอง. มาดริดเองถ้าเห็นว่านักเตะปรับตัวไม่ได้ การขายทิ้งเพื่อถอนทุนคืน คือนิสัยถาวรของพวกเขา สาม. เป๊ปต้องการคนมาแทนคายวอลเกอร์หรือยุคหลังจากนั้นแบบถาวร และเทรนต์คือจิ๊กซอว์ชิ้นนั้น แต่สำหรับพวกเราเด็กหงส์นี่คือเรื่องที่ยอมรับไม่ได้เด็ดขาด เทรนต์คือสเกาเซอร์ คือเด็กปั้นของเรา การย้ายไปมาดริดเรายังพอเข้าใจว่าไปตามฝัน แต่ถ้าย้ายกลับมาสวมเสื้อสีฟ้าของเรือใบสีฟ้า คู่แข่งแย่งแชมป์โดยตรงสำหรับผมมันคือการทำลายสถานะตำนานทิ้งลงถังขยะทันที มันจะเจ็บกว่าตอนโอเว่นไปผี หรือทอเรสไปเชลซีด้วยซ้ำ เพื่อนๆครับ ถ้าสมมุติแค่สมมุตินะ ถ้าเทรนต์ไม่มีความสุขจริง ๆ แล้วอยากกลับอังกฤษลิเวอร์พูลควรไปดึงกลับมาไหม หรือเรา move on ไปแล้วกับคอนเนอร์แบรดลีย์หรือคนอื่นๆ นี่คือโจทย์ยากที่บอร์ดบริหารต้องคิดหนักถ้าไม่อยากเห็นภาพบาดตาบาดใจ สุดท้ายนี้ผมได้แต่ภาวนาว่าข่าวนี้จะเป็นแค่ข่าวลือ หรือถ้าเทรนต์จะย้าย ขอให้ไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่แมนเชสเตอร์ เพื่อนๆคิดยังไงครับ ถ้าเทรนต์ย้ายไปซิตี้จริง จะเผาเสื้อทิ้ง หรือจะยังเชียร์ต่อ คอมเมนต์มาให้เดือดเลยครับ ข่าวนี้ยอมไม่ได้จริง ๆ
ด่วนที่สุดครับเด็กหงส์เก้าอี้ของอาร์เน่ สล็อตกำลังลุกเป็นไฟ เพื่อนซี้ปึ๊กของคุณชายชาบี้อลอนโซออกมาเปิดปากเองแล้วว่า ถึงเวลาเปลี่ยนแม่ทัพที่แอนฟิลด์งานนี้มีมูลแค่ไหน หรือเรากำลังจะได้เห็นการคัมแบ็กระดับตำนาน ห้ามกระพริบตา นี่คือข่าวสะเทือนแอนฟิลด์ที่คุณต้องรู้เดี๋ยวนี้ โอเค เมื่อคืนวันพุธเราเพิ่งถล่มคาราบักไป หกศูนย์ ในแชมเปี้ยนส์ลีกเข้ารอบ สิบหก ทีมสวยหรู แต่เราหลอกตัวเองไม่ได้ครับเพื่อนๆ หันกลับมามองในพรีเมียร์ลีกมันคือคนละเรื่อง ชนะแค่ ห้า จาก สิบแปด นัดหลังสุด นี่มันไม่ใช่ฟอร์มแชมป์ นี่มันฟอร์มทีมหนีตกชั้นชัดๆ ความกดดันตอนนี้เทไปที่อาร์เน่ สล็อตเต็มๆ และล่าสุดมีตัวละครลับโผล่มาสาดน้ำมันเข้ากองเพลิงครับ คนที่ออกมาพูดไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ฮาบี้ มาติเนส อดีตห้องเครื่องบาเยร์มิวนิกเพื่อนร่วมทีมคู่บุญของชาบี้อลอนโซทั้งสโมสรและทีมชาติ เขาให้สัมภาษณ์กับ beIN Sports แบบไม่มีกัก เขาบอกชัดเจนว่าได้ยินชื่ออลอนโซถูกโยงกับลิเวอร์พูลและที่เด็ดสุดคือประโยคนี้ครับ ฟังดีๆนะครับ มาติเนสบอกว่า ผมคิดว่าลิเวอร์พูลต้องการความเปลี่ยนแปลง ชาบี้เป็นโค้ชหนุ่มนำสิ่งใหม่ๆมาสู่ทีม มันคือสำนักเป๊ปหรือเป๊ป School แบบเดียวกับที่ฟาเบรกาสและกวาดิโอลาทำเขาฟันธงเลยว่าอลอนโซกับลิเวอร์พูลคือ perfect match หรือคู่สร้างคู่สมที่แท้ true ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ฝั่งคุณชายกันบ้าง ล่าสุดเขาเพิ่งว่างงานสดๆ ร้อนๆ หลังโดนเรอัลมาดริดปลดฟ้าผ่า ทั้งที่คุมไปไม่ถึง แปด เดือน แพ้บาร์ซ่าในซูเปอร์คัพปุ๊บปลิวปับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย โดนไล่ออกมาจะเก่งจริงหรอ ตรงนี้มาร์ติเนสแก้ต่างให้เพื่อนได้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่ามาดริดเป็นสโมสรที่พิเศษในทางยาก ขนาดเป๊ปมาคุมก็อาจจะไม่รอด เพราะที่นั่นต้องการคนแบบอันเชลอตติหรือมูรินโญ่ที่บริหารจัดการคนเก่ง ไม่ใช่สายแท็กติกจ๋าแบบเป๊ป School ซึ่งนี่แหละคือจุดที่น่าสนใจ เพราะลิเวอร์พูลเราชอบบอลระบบ เราชอบบอลมีทรง ซึ่งมันเข้าทางอลอนโซมากกว่ามาดริดหรือเปล่า
เอาละครับ The Kop มาคุยกันตรงๆ เปลี่ยนเสียงจริงจัง อาร์เน่ สล็อตพาทีมเข้ารอบ ยู ซี แอล ก็จริง แต่ในลีกผลงานกู่ไม่กลับ การป้องกันแชมป์แทบจะเป็นศูนย์ โอกาสหลุด top four สูงลิบหลิว แฟนบอลเริ่มหมดความอดทน คำถามคือ เราควรให้เวลาสล็อตอีกไหม หรือควรฉวยโอกาสที่อลอนโซว่างงาน ดึงกลับมาบ้านทันที มาร์ติเนสบอกว่าสล็อตกำลังเจอแรงกดดันหนัก และคำสัมภาษณ์ล่าสุดของสล็อตเองก็ดูเหมือนจะยิ่งฆ่าตัวตายเข้าไปใหญ่ พูดถึงบทสัมภาษณ์ล่าสุดที่ดูท้อแท้ ในขณะที่อลอนโซคือ ดี เอ็น เอ หงส์แดงขนานแท้ บอลระบบสมัยใหม่ อายุน้อย ไฟแรง เพื่อนๆคิดว่าไง เสี่ยงเปลี่ยนม้ากลางศึกตอนนี้คุ้มไหม ไม่ว่าบอร์ดบริหารจะตัดสินใจยังไง สิ่งที่มาร์ติเนสพูดมันสะท้อนความจริงข้อหนึ่งครับ ว่าลิเวอร์พูลต้องการพลังงานใหม่ จะมาจากสล็อตที่ปรับปรุงตัวเอง หรือจากคนใหม่อย่างอลอนโซ เราต้องรอดูกัน แต่ที่แน่ๆ ข่าวนี้ไม่มั่ว เพราะคนพูดคือเพื่อนซี้ระดับปาท่องโก๋ เพื่อนๆล่ะครับ ทีมอลอนโซหรือทีมสล็อตคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่าง ผมจะลงไปอ่านทุกคอมเมนต์
ผมทนไม่ไหวแล้วเว้ย เสียงระเบิดอารมณ์จากเจมี่คาราเกอร์ที่ทำเอาสตูดิโอ ซี บี เอส แทบแตก ทั้งที่หงส์แดงเพิ่งกดสู่ติดถล่มคาราบักยับเยิน หกศูนย์ เข้ารอบสวยหรู แต่ทำไมตำนานของเราถึงของขึ้นขนาดปาปากกาทิ้ง หรือกฎใหม่ ยู ซี แอล กำลังเล่นตลกกับเรา มาเจาะลึกกันด่วนๆครับ แม่วันนี้มันสดใสจริง ๆ นะครับ อาร์เน่สล็อตจัดหนักจัดเต็ม พาลูกทีมเปิดแอนฟิลด์สอนบอลคาราบักไปเบาๆ หกศูนย์ ใครที่บ่นว่าเกมรุกฝืดดูนัดนี้ซะก่อน แม็กอลิสเตอร์เบิ้ลสอง และที่น่าดีใจคือเด็กใหม่ ในบริบทปี สองพันยี่สิบหก อย่างฟลอเรียนเวิร์ตส์ ฮูโกเอกิติเก และคีเอซาเรียงหน้ายิงกันครบ นี่คือฟอร์มที่บอกให้โลกรู้ว่าเราพร้อมชนทุกทีม แต่ท่ามกลางความสุข มันมีเรื่องเดือดปุดๆที่สตูดิโอ ซี บี เอส Sports ครับ เรื่องของเรื่องคือหลังจากเราการันตีจบอันดับ สาม ของรอบ league phase ซึ่งถือว่าสูงมากนะ สิบแปด แต้มจาก แปด นัด แพ้อาร์เซนอลกับบาเยิร์นแค่นั้น แต่พอคาราเกอร์เห็นรายชื่อทีมที่เราอาจจะต้องเจอในรอบ สิบหก ทีม แกสติหลุดเลยครับ แกตะโกนลั่น ผมเบื่อระบบบ้านี่เต็มทีแล้ว แล้วก็ฟึบปาปากกาทิ้งโชว์กลางรายการเลยทำไมแกถึงโกรธ มาดูคู่แข่งเราครับ เราจบที่ สาม แต่มีสิทธิ์เจอแอตเลติโกมาดริดหรือยูเวนตุส คาราเกอร์แกมองว่า เฮ้ย เราอุตส่าห์จบหัวตาราง ทำไมรางวัลตอบแทนมันโหดแบบนี้ แกย้อนความหลังว่าปีที่แล้วเราจบที่ หนึ่ง ยังไปเจอ เป เอส เช มาปีนี้จบที่ สาม ก็ยังจะเจอของแข็งอีก ระบบนี้มันลงโทษทีมเก่งหรือเปล่า มิคาริชาสเพื่อนซี้แกก็ตัวแสบ แซวสวนมาว่าก็คุณคือลิเวอร์พูลผู้ยิ่งใหญ่ไงแหม่ยิ่งใหญ่ก็เหนื่อยนะแบบนี้ จุดพีคอยู่ตรงนี้ครับ ตอนแรกคารากำลังพาน บอกว่าแมนซิตี้เดี๋ยวก็ได้จับเจอหมูตามเคย พวกนี้มันดวงดีตลอด แกกำลังจะด่ากราดอยู่แล้ว แต่พอทีมงานเปิดป้ายคู่แข่งซิตี้ปุ๊บ เงิบครับ ซิตี้มีสิทธิ์เจอเรอัลมาดริดหรืออินเตอร์มิลาน พอเห็นชื่อราชันชุดขาวเท่านั้นแหละครับ คาราเกอร์เปลี่ยนโหมดทันที จากหน้ายักษ์กลายเป็นหัวเราะร่า บอกโอเค ผมรับแบบนี้ได้
แม่พี่คาราครับ เปลี่ยนสีเร็วกว่ากิ้งก่าอีกนะ แต่นี่แหละครับสีสัน ถามเพื่อนๆหน่อยครับ จนถึงตอนนี้ปี สองพันยี่สิบหก แล้วเพื่อนๆชินกับระบบ league phase นี้หรือยัง หรือยังคิดถึงรอบแบ่งกลุ่ม สี่ ทีมแบบเก่า ส่วนตัวผมมองว่ามันมันขึ้นนะ แต่การจบอันดับสูงๆ แล้วยังเสี่ยงเจอทีมใหญ่ มันก็ดูไม่แฟร์จริงๆ นั่นแหละ เหมือนที่คาราบ่น แต่ไม่ว่าจะเจอใคร กาลา บรูชหมีตราไก่ หรือม้าลาย นาทีนี้อาร์เน่สล็อตและลูกทีม เน้นเสียงไม่กลัวใครทั้งนั้นครับ หกศูนย์ คือคำตอบ วันศุกร์นี้รู้ผลจับฉลาก เดี๋ยวมาเจอกัน ใครเชียร์ให้เราเจอทีมไหน หรืออยากเลี่ยงใคร คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ
เกฮี นี่คือสิ่งที่ฮูโกเอกิติเก้คอมเมนต์แซวเพื่อนร่วมทีม แต่มันขำไม่ออกครับท่านผู้ชม เพราะนี่คือตลกร้ายที่สะท้อนวิกฤตกองหลังลิเวอร์พูลบาดเจ็บจี๊ด กราเวนเบิร์ชต้องถอยมาเล่นเซนเตอร์จำเป็น ส่วนเป้าหมายจริงอย่างมาร์คเกฮี ดันเสร็จแมนซิตี้ไปซะงั้น เรื่องนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังยังไง มาคุยกันครับ เก็บตกควันหลงเกมถล่มคาราบัก หกต่อศูนย์ นอกจากสกอร์ที่ไหลเป็นน้ำแล้ว ไฮไลท์สำคัญที่ทุกคนต้องพูดถึงคือ line up เกมรับครับ ใครจะไปเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะได้เห็นไรอันกราเวนเบิร์ชกองกลางเชิงสูง ต้องลงมายืนเซนเตอร์แบ็กคู่กับลูกพี่ไดและน้องมันทำได้ดีซะด้วย จบเกมโพสต์ ไอ จี โชว์เท่เลยว่า top แปดเข้ารอบ แปด ทีมแรก แต่ประเด็นมันอยู่ที่คอมเมนต์ใต้ภาพนี่แหละครับฮูโกเอกิดิเก้ตัวจี๊ดของเราเข้ามาเม้นสั้นๆว่าเกฮี คือถ้ามองผ่านๆก็เหมือนชมว่าเฮ้ย เล่นดีเหมือนเกฮีเลยว่ะ แต่ถ้ามองลึกๆ นี่มันแซวแรงมากนะ เหมือนเอกิติเก้กำลังบอกว่า ในเมื่อสโมสรซื้อเกฮีไม่ได้ นายก็เป็นเกฮีเซนเจิ้นไปก่อนแล้วกันเพื่อน มันเป็นมุกที่แฟนหงส์อย่างเราทั้งขำทั้งน้ำตาตกในครับ เพราะอะไร เพราะเกฮีคือคนที่เกือบจะเป็นนักเตะเราอยู่แล้ว มาขยี้แผลใจกันหน่อยครับ มีรายงานยืนยันเลยว่าเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเกฮีเนี่ยตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลไปแล้ว ย้ำว่าตรวจแล้ว แต่ดีลล่มนาทีสุดท้าย เพราะบอร์ดบริหารหรือ เอฟ เอส จี ทีมซื้อขายไม่กดปุ่มอนุมัติ สุดท้ายเป็นไงครับ เดือนมกราคมนี้เขาเพิ่งชูเสื้อย้ายไปแมนซิตี้ทีมคู่แข่งแย่งแชมป์ของเรา แล้วเป๊ปก็คว้าไปอุดรอยรั่วทันที ในขณะที่เราต้องถอยกองหลังมาเล่นกองหลัง คิดแล้วมันน่าโมโหไหมล่ะครับ กลับมาสู่โลกความจริงครับ ที่กราเวนเบิร์สต้องลงมาเล่น ไม่ใช่เพราะอยาก show off แต่เพราะเราไม่มีคนจริงๆ หนึ่ง. อิบูโคนาเต้ลากิจด่วน คุณพ่อเสียชีวิต ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ สอง. โจโกเมสลงมาแป๊บเดียว เจ็บอีกแล้วในเกมบอร์นมัธ สาม. จิโอวานี่เลโอนี่ดาวรุ่งที่เจ็บยาวปิดเทอม เหลือแค่ฟานไดค์คนเดียวที่ยืนระยะไหว สถานการณ์ตอนนี้คือวิกฤตของจริงครับ คำถามสำคัญคือ ในเมื่อตลาดมกราคมยังเปิด หรือเพิ่งปิด หรือสถานการณ์ตามจริง เราจะทนใช้กราเวนเบิร์ชขัดตาทัพในเกมพรีเมียร์ลีกไหวเหรอ เจอคาราบักมันพอได้ แต่ถ้าเจออาร์เซนอลหรือซิตี้ล่ะ เอกิติเก้แซวขำๆ แต่มันสะท้อนว่านักเตะในทีมเขาก็รู้ว่าทีมขาดกองหลัง เอาเป็นว่าเกฮีเกหรือกราเวนเบิร์ชทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเท่าที่เขาทำได้แล้วครับ เราต้องให้กำลังใจน้องมันครับ ส่วนบอร์ดบริหารถ้าเห็นคลิปนี้ช่วยดูคอมเมนต์เอกิดิเก้แล้วคิดได้สักนิดนะครับว่าทีมต้องการอะไร เพื่อนๆคิดว่ากราเวนเบิร์ชสอบผ่านไหมในบทบาทนี้ คอมเมนต์มาคุยกันครับ
เขาไม่พอใจฟอร์มตัวเองทั้งที่เล่นโคตรดี โจโคออกปากชมฮูโก้เอกิติเก้ว่ามีจิตวิญญาณผู้ชนะที่น่ากลัวมาก แต่ช้าก่อนครับ ฟอร์มเทพของเอกิติเก้กำลังจะกลายเป็นระเบิดเวลาลูกใหม่ของอาร์เน่สล็อตทันทีที่อิสักหายเจ็บกลับมา ใครจะต้องนั่ง ระบบจะพังไหม เจาะลึกด่วนๆครับ ยังอารมณ์ดีกันอยู่ไหมครับ กับสกอร์ หกต่อศูนย์ นอกจากสกอร์ที่ขาดลอย สิ่งที่แฟนบอลพูดถึงมากที่สุดคือความลงตัวของคู่หูดูโอฮูโก้เอกิติเก้และฟลอเรียนเวิร์สจังหวะการเข้าทำมันไหลลื่นเหมือนเล่นด้วยกันมา สิบ ปี เอกิติเก้ตอนนี้ไม่ใช่แค่ดาวรุ่งแล้วครับ แต่เขาคือเดอะแบ็กในแดนหน้าที่ขาดไม่ได้ ยิงได้จ่ายดีมีความเร็ว ครบเครื่องต้มยำ ความสุดยอดของเอกิติเก้ได้รับการการันตีจากโจโค อดีตเพลย์เมเกอร์ขวัญใจพวกเรา โคเล่าเบื้องหนังที่น่าขนลุกครับ เขาบอกว่าเคยสัมภาษณ์เอกิติเก้หลังจบเกมเกมหนึ่ง ซึ่งวันนั้นเอกิติเก้เล่นดีมากนะ แต่เจ้าตัวกลับบอกว่าผมไม่พอใจ ผมน่าจะทำได้ดีกว่านี้ โคบอกเลยครับว่านี่แหละคือความสดชื่น นักเตะอายุน้อยที่มีความกระหาย ไม่หยุดพัฒนาไม่หลงระเริงกับคำชม นี่คือ ดี เอ็น เอ ของผู้ชนะครับ นี่คือนักเตะที่อาร์เน่สล็อตต้องการ และเวนรูนี่เองก็ยังเคยออกมาชมเด็กคนนี้ แต่เสียงเปลี่ยนเป็นจริงจังครับ เหรียญมี สอง ด้านเสมอครับ ความเก่งของเอกิจิเก้กำลังสร้างปัญหาใหญ่ให้สล็อต เพราะอย่าลืมนะว่าเรามีอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าค่าตัวแพงระยับที่นอนเจ็บอยู่ ข่าวล่าสุดบอกว่าอีซักจะกลับมาเดือนมีนาคมนี้ คำถามคือแล้วเขาจะลงตรงไหน สถิติมันฟ้องครับว่าอีซักกับเอกิติเก้เล่นด้วยกันยาก เคยลองจับอีซักไปยืนซ้ายก็เล่นไม่ออก แถมไปทับลายของฟลอเรียนเวิร์สจนเสียของอีก จะเล่นหน้าคู่สล็อตก็ต้องรื้อระบบกลางใหม่หมด ในขณะที่ตอนนี้ระบบหน้าเป้าตัวเดียวของเอกิติเก้มันกำลัง work สุดๆ นี่คือโจทย์ระดับ ห้า ดาวครับ เมื่ออีซักกลับมาสล็อตจะกล้า drop เอกิติเก้ไหมที่กำลังเข้าฝัก หรือจะพยายามยัดลงพร้อมกันจนระบบพัง ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเอกิติเก้ยังเล่นได้ระดับนี้ อีซักอาจจะต้องยอมรับบทบาท super sub ไปก่อน หรือเพื่อนๆคิดว่าไง อีซักระดับโลกนะ จะให้นั่งสำรองไหวเหรอ ไม่ว่าบทสรุปจะเป็นยังไง การมีกองหน้าเก่งๆ แย่งตำแหน่งกัน ย่อมดีกว่าไม่มีใครให้เลือกครับ เดือนมีนาคมนี้รู้กันว่าใครคือเบอร์หนึ่งตัวจริง เพื่อนๆ ลองสวมวิญญาณโค้ชสล็อตหน่อยครับ คอมเมนต์บอกผมที ถ้าอีซักหายเจ็บ คุณจะจัดทัพยังไง พิมพ์มาเลยครับ ขอบคุณที่ติดตาม หงแดงอัปเดต
ชนะ หกศูนย์ แต่บรรยากาศเหมือนคนกำลังจะโดนไล่ออก เกิดอะไรขึ้นกับอาร์เน่สล็อตแทนที่จะดีใจ เขากลับใช้เวทีแถลงข่าวทิ้งบอมใส่ทุกคน ย้อนความหลังปี สองพัน
พันยี่สิบสี่ แก้ตัวเรื่องคำสัมภาษณ์ หรือนี่คือสัญญาณว่าเขาถอดใจและเตรียมเก็บกระเป๋าออกจากแอนฟิลด์แล้ว วิเคราะห์ด่วนครับ ผมถามจริง ๆ นะ มีใครรู้สึกเหมือนผมไหม เกมกับคาราบักจบลงด้วยสกอร์หรู หกศูนย์ เราเข้ารอบ สิบหก ทีม ยู ซี แอล แบบหล่อๆ แฟนบอลกำลังมีความสุข แต่พอตัดภาพมาที่ห้องแถลงข่าว บรรยากาศมันมาคุแบบแปลกๆครับ ปกติสล็อตจะนิ่งๆ สุขุม แต่วันนี้เขากลับดูก้าวร้าว หงุดหงิด และพูดจาเหมือนคนที่ไม่แคร์อะไรอีกแล้ว เรื่องมันเริ่มจากสล็อตพยายามแก้ต่างคำสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ครับ ที่เขาเคยบอกว่าการแพ้ เป เอส เช ปีที่แล้ว ช่วยให้เราลุ้นแชมป์ลีกง่ายขึ้น ซึ่งแฟนบอลโกรธกันมาก แทนที่ชนะแล้วจะปล่อยผ่าน สล็อตกลับขุดเรื่องนี้ขึ้นมาขยี้ซ้ำ เขาบ่นว่าสื่อตีความผิด เขาพูดคำว่า maybe อาจจะนะเว้ย แถมยังลามปามไปพูดถึงการตกรอบยูโรปาลีกปี สองพันยี่สิบสี่ โน่น พระครุ่น ชนะ หกศูนย์ นะครับบอส จะไปขุดเรื่อง สอง ปีก่อนมาพูดทำไม นี่คืออาการของคนที่ defensive หรือพยายามปกป้องตัวเองสุดขีด เขากำลังทำสงครามประสาทกับทุกคน ไม่เว้นแม้แต่เรื่องอาการบาดเจ็บของเจเรมี่ฟลิมปอง ที่เขาพูดทำนองว่า เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าต้องระวัง เหมือนจะบอกว่าพวกแกมันโง่ ฉันถูกเสมอ สิ่งที่น่ากลัวกว่าคำพูดคือภาษากายครับ นักจิตวิทยามองว่าอาการแบบนี้คือ liberation หรือการปลดปล่อยพันธนาการ เขาไม่สนแล้วว่าแฟนบอลจะคิดยังไง ไม่สน พี อาร์ ภาพลักษณ์ เหมือนคนที่รู้ตัวว่ายังไงฉันก็ไม่อยู่ต่อ หรือบอร์ดแจ้งแล้วว่าจบฤดูกาลนี้แยกทาง มันเลยทำให้เขากล้าพูด กล้าชนแบบไม่มีกั๊ก ความรู้สึกมันต่างจากตอนคล็อปลาออกนะครับ อันนั้นคือเศร้าแต่รัก แต่อันนี้คือแตกหัก สล็อตกำลังสร้างกำแพงกั้นตัวเองออกจากแฟนบอล ซึ่งมันอันตรายมากสำหรับการคุมทีมในช่วงที่เหลือของฤดูกาลคำถามคือลิเวอร์พูลจะเอายังไง แหล่งข่าววงในบอกว่าสโมสรไม่อยากเปลี่ยนโค้ชกลางศึก แต่ถ้าสล็อตยังธาตุไฟเข้าแทรก ออกอาการเกรี้ยวกราดแบบนี้ทุกนัด มันจะส่งผลต่อจิตวิทยานักเตะไหม การแถลงข่าวครั้งต่อไปอาจจะเดือดกว่านี้ถ้าผลการแข่งขันไม่เป็นใจ เพื่อนๆครับ การชนะ หกศูนย์ ไม่ได้ช่วยล้างบรรยากาศความเป็นพิษนี้ออกไปเลย เพื่อนๆดูการสัมภาษณ์แล้วรู้สึกยังไง คิดว่าสล็อตรู้ชะตาแล้วใช่ไหม หรือแกแค่เครียดสะสม คอมเมนต์มาวิเคราะห์กันหน่อยครับ ไม่ว่าโค้ชจะเป็นยังไง หน้าที่ของเราคือเชียร์ทีมและนักเตะครับ วันอาทิตย์นี้มีเกมรออยู่ มาดูกันว่าสล็อตจะคุมอารมณ์อยู่ไหม
จบอันดับ สาม ของลีกเฟส ยิงไป หก เม็ด ชนะรวดเกือบทุกนัด แต่ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์บอกว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสแชมป์แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าแมนซิตี้ที่ฟอร์มบูเนี่ยนะ มันใช้สูตรไหนคำนวณครับเนี่ย มาดูความน่าจะเป็นที่ทำให้เด็กหงส์ต้องเกาหัว พร้อมบทสัมภาษณ์สล็อตที่ยังไม่พอใจแม้ถล่ม หกศูนย์ ก่อนจะไปบ่นคอมพิวเตอร์ ต้องขอปรบมือให้ทีมจากเกาะอังกฤษก่อนครับ ปีนี้ สองพันยี่สิบหก ทีมพรีเมียร์ลีกประกาศศักดายึดหัวหาดท็อป แปด รอบลีกเฟสเกือบหมด ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล เชลซี สเปอร์ นิวคาสเซิล และแมนซิตี้เข้ารอบ สิบหก ทีมกันถ้วนหน้า หงส์แดงเราจบอันดับ สาม อย่างสวยงาม การันตีเข้ารอบไม่ต้องไปเพลย์ออฟให้เหนื่อย แต่สิ่งที่ทำให้ผมคิ้วกระตุกคือการคำนวณของออปต้าล่าสุดครับ เขาจัดอันดับโอกาสคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ปีนี้ ฟังดีๆนะครับ เต็งหนึ่งคืออาร์เซนอล ยี่ส
แปดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์อันนี้พอเข้าใจจ่าฝูงลีก เต็งสองบาเยิร์นแต่เต็ง สาม คือแมนซิตี้ สิบเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่งจบอันดับ แปด ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยนะ ส่วนลิเวอร์พูลเราหล่นไปอยู่ที่ ห้า มีโอกาสแค่ เจ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์แม้แต่บาร์เซโลนาก็ยังแซงเรา นี่มันหยามกันชัดๆ ผลงานในสนามเราขี่ซิตี้เห็นเห็นๆแต่ เอ ไอ ยังคงให้เครดิตเป๊ป กวาร์ดิโอลาสูงลิบหลิว หรือเขาเห็นว่าเราอาจต้องเจอยูเวนตุสหรือแอตเลตมาดริดในรอบหน้า เลยตัดแต้มเรา เพื่อนๆคิดว่าไงครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่มันน้อยไปไหมสำหรับทีมที่ถล่มคาราบัก หกศูนย์ ตัดภาพมาที่อาร์เน่สล็อตบอสของเรา ดูเหมือนแกจะไม่สนสถิติพวกนี้นะครับ แถมยังไม่หลงระเริงกับสกอร์ หกศูนย์ ด้วย แกให้สัมภาษณ์หลังเกมแบบหล่อๆว่า ผมพอใจผลแข่ง แต่รูปเกมเรายังต้องดีกว่านี้ แกบอกว่าเกมรับและรุกยังต้อง improve อีก นี่แหละครับ ทัศนคติคนจะเอาแชมป์ไม่สนว่า เอ ไอ จะให้กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ในสนามต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอ เอาล่ะ พักเรื่องยุโรปไว้ก่อน เพราะสุดสัปดาห์นี้ของจริงรออยู่ เราต้องเจอนิวคาสเซิลทีมที่เพิ่งเข้ารอบ สิบหก ทีม ยู ซี แอล มาเหมือนกัน นี่คือศึกตัดแต้มแย่งพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกโดยตรง นิวคาสเซิลปีนี้มาแรงมาก แม้ออปต้าจะให้โอกาสแชมป์พวกเขาน้อยนิด สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ในสนามพวกเขาคือเครื่องจักรสังหาร ลิเวอร์พูลจะประมาทไม่ได้เด็ดขาด เจ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์คือตัวเลขที่ เอ ไอ ประเมินเรา แต่ฟุตบอลเขาเล่นกันด้วยเท้าและหัวใจครับ ปี สองพันห้า เราก็ไม่ได้เป็นเต็งแชมป์แต่เราก็ทำได้ มารอดูกันว่าสล็อตจะพาหงส์แดงหักปากกาเซียนได้ไหม เพื่อนๆคิดว่าปีนี้เราจะไปถึงรอบไหน คอมเมนต์บอกเปอร์เซ็นต์ในใจคุณมาหน่อย
Home คำสั้นๆ แค่คำเดียวพร้อมอีโมจิหัวใจจาก ไอ จี Story ของแอนดี้โรเบิร์ตสันนี่คือคำตอบสุดท้ายที่จะสยบข่าวลือการย้ายไปสเปอร์ใช่หรือไม่ หลังจากล่ำลาแฟนบอลที่อัฒจันทร์ The Kop นานผิดปกติเมื่อคืนนี้ ตกลงแกบอกลาหรือแกบอกรัก มาฟังคำตอบที่ทำให้เด็กหงส์น้ำตาซึมครับ ยอมรับตรงๆว่าช่วงสองสามวันที่ผ่านมาผมนอนไม่หลับเลยครับ มีข่าวหนาหูมากว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายจอมลุยของเราจะย้ายไปท็อตแนมฮอสเปอร์ก่อนตลาดปิด ยิ่งเกมกับคาราบาแกได้ลงตัวจริงครั้งแรกในรอบเดือน ยิ่งทำให้คนคิดว่านี่คือนัดสั่งลาหรือเปล่า บรรยากาศมันชวนให้คิดจริง ๆ ครับ แต่พอจบเกม หก ต่อ ศูนย์ นักข่าวตาดีอย่างลุยส์สติลสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติครับร็อบโบเดินไปหาแฟนบอลที่ The Kop Stand แล้วยืนซึมซับบรรยากาศอยู่นานมาก ปรบมือมองไปรอบๆ วินาทีนั้นใจผมหล่นไปตะตุ่ม นึกว่าแกกำลังบอกลาเพื่อนๆ แต่แล้วตีลังกากลับหลังหัน เมื่อแกโพสต์รูปตัวเองชูนิ้วโป้ง ตบที่หน้าอกพร้อมแคปชั่นว่า Home เพื่อนๆครับ ถ้าคนจะย้ายทีมเขาจะโพสต์ว่า thank you หรือ goodbye ใช่ไหม แต่การโพสต์ว่าบ้านมันแปลได้อย่างเดียวครับ คือที่นี่คือบ้านของข้า ข้าไม่ไปไหน ทำไมร็อบโบถึงเลือกอยู่ต่อ หนึ่ง. ลิเวอร์พูลต้องการเขา เราปล่อยเขาไปให้คู่แข่งอย่างสเปอร์สไม่ได้ สอง. ตัวเขาเองยังมีความกระหาย แม้จะได้ลงตัวจริงไม่ได้บ่อยเท่าเมื่อก่อน แต่ความเป็นผู้นำในห้องแต่งตัวคือสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ครับ การโพสต์แบบนี้คือการตบหน้าข่าวลือ และยืนยันว่าเลือดข้นกว่าน้ำแน่นอนครับ อนาคตระยะยาวเรายังไม่รู้ สัญญาแกใกล้หมด อาจจะย้ายฟรีซัมเมอร์หน้าเป็นไปได้ แต่ณเวลานี้เดือนมกราคมร็อบโบจะอยู่สู้กับเราต่อแน่นอน เกมวันเสาร์นี้เจอกับนิวคาสเซิลถ้ามีชื่อแกในทีม ก็ปิดประตูลือได้ถาวรครับ ดีใจไหมครับที่บักร็อบยังอยู่กับเราสำหรับผมเขาคือตำนานที่ยังมีลมหายใจครับ ใครรักร็อบโบคอมเมนต์คำว่า home หรือรูปหัวใจมาใต้คลิปนี้หน่อยครับ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆจากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ You never walk alone.